สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ฟ้าใสไรเดอร์นะครับ ก็ปิดการขายหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ รถ วัยรุ่นยุค 90 ไม่ว่าจะเป็น LS KR เซอร์ตึก รวมไปถึง TZR คันสีแดงที่อยู่ด้านในนะครับ ก็ขอบคุณ FC ที่ให้การสนับสนุนนะครับ จริงๆแล้วก็นึกเสียดายแทนคนที่ ไม่ได้ซื้อนะครับ ก็นึกเสียดายแทนสำหรับคนที่กำลังหาอยู่ แล้วก็ซื้อไม่ทันนะครับ คือรถทุกคันเนี่ยผมว่า สภาพสวยเมื่อเทียบกับราคาแล้วนะครับ แล้วอีกอย่างผมก็เก็บงานให้นะครับ นึกใจดีอยากจะทำให้นะครับ ยกตัวอย่าง LS คันนี้เนี่ยผมขายเพียง 23,000 บาท ทีนี้ถ้าดูกันแล้วเนี่ยโอ้โหสภาพรถ ผมบอกเลยว่าคันนี้สวยจริงๆ ถามว่าสวยเพราะอะไร เพราะว่าผมไปเปลี่ยนเบาะให้ใหม่นะครับ อันนี้คือลูกค้าซื้อแล้วนะครับ ทีนี้ก็ เลยคิดว่าลูกค้าซื้อไปแล้วคงจะหาร้านทำเบาะยาก ก็เลยจัดการเปลี่ยนให้เลย แล้วก็ไม่ได้คิดเงินด้วยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวบางไม้ให้ใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็พอเปลี่ยนออกมาเสร็จปุ๊บจากรถที่แบบขี้เหร่ขี้เหร่ครับ คือตอนเนี้ย คือสวยอะ่ะ แล้วก็น้ำยาเช็ดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็สเปรย์เคลือบเงาพ่นให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนตำหนิก็มีทั่วๆไปตามการใช้งาน เพราะว่ามันไม่ใช่รถบิ้วใหม่นะครับ แต่ว่าพอได้เปลี่ยนเบาะนะครับ เปลี่ยนเบาะนี่เลยทั้งหน้าทั้งหลังเลย แล้วก็เปลี่ยนชิว โอ้รถดูสวยขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย แล้วก็ลูกค้าซื้อได้ในราคาที่ผมว่าราคา 23,000 นี่สำหรับ LS นี่ซื้อได้ไม่แพง ราคานี้นี่ดีใจกับคนซื้อด้วย แล้วก็เสียใจกับคนที่ไม่ทันด้วยนะครับ เพราะว่าทักเข้ามาเยอะมากๆนะครับ ส่วน KR คันนี้ก็ปิดการขายเช่นเดียวกันนะครับ ติดจอง FC ที่สมุทรปราการ คันนี้ FC ที่โคราชนะครับ ปากช่องนะครับ ขอบคุณมากๆเลย แล้วก็ส่วนคันนี้ก็ FC ที่ สมุทรปราการนะครับ ก็ เช็ดเงาเคลือบน้ำยา เงาวิ้งนะครับ ไม่เงาเราไม่ส่งนะครับ ตามคอนเซปต์ของผมนะครับ ทั้งเคลือบเงาทั้งพ่นสเปรย์แล้วก็ทั้งเช็ดยาง แบบเงาเงาไปเลยครับ แบบนี้เลยครับ แต่ว่าตอนที่ยังไม่ได้ส่งนี่ผมก็ยังไม่ได้แบบเช็ดไม่ได้อะไรนะครับ ก็ยังสวยแต่ว่าพอได้เคลือบเงานะครับ ด้วยสเปรย์ แล้วก็ตัว เช็ดยางแล้วก็ทำให้รถมันดูสดดูสวยขึ้นมาเลยทันทีนะครับ ส่วนคันนี้โอ้สายแทบแตก แชทแทบไหม <laughs> เซอร์ตึกถามกันเข้ามาเยอะ แต่ตอนที่ไม่มีคนซื้อก็ไม่ยอมมีคนซื้อนะครับ คือก่อนหน้านี้เนี่ยจริง ๆ ก็เรื่องระบบไฟก็ไม่รู้ว่าเป็นตัวปัจจัยที่ทำให้คน หันมา ให้ความสนใจหรือเปล่า เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย ผมก็ได้รีวิวไปแล้วนะ ว่าเก็บงานเสร็จแล้วนะครับ เพียงแต่ว่ารถมีแค่ไฟหน้า ก็เลยมันก็ไม่ไปสักที แล้วผมการันตีเลยว่าเครื่องนี้คันนี้เครื่องเนี่ยแบบดีสุดยอดเลยนะครับ เครื่องดีมากๆ ก็เสียใจด้วยกับคนที่พลาดนะครับ เพราะว่าผมเอาไปขี่คือคันนี้ผมใช้งานประจำเลย เพราะว่ามันขี่ง่าย รถมันเบา ขี่ง่าย ขี่สนุก แล้วก็ไม่ต้องแบบไปเร่งไปอะไรเยอะนะครับ แล้วทรงมันเบาแล้วขี่ง่ายมันเตี้ย โอ้ก็ยินดีกับ ผู้โชคดีด้วยนะครับ ก็เสียดายแทนกับคนที่ไม่ทันนะครับสำหรับเซอร์ตึกคันนี้ พอช่างเก็บระบบไฟให้เท่านั้นแหละถามกันมาโอ้โหชิบหายเลย <laughs> ตอนนั้นก็ไม่ยอมทักมานะครับ พอมีคนสนใจเท่านั้นแหละโอ้โห ทั้งโทรทั้งแชทมาในเพจนะครับ ก็ยังไงก็แล้วแต่เดี๋ยวรอคันต่อไปแล้วกันเนาะสำหรับใครที่พลาดนะครับเซอร์ตึกคันนี้ก็ยินดีกับคนที่ได้ไปด้วย ส่วน TZR คันนี้ก็ทักกันเข้ามาเยอะเหมือนกันนะครับ TZR วาล์วเปิดโลกเปลี่ยน TZR คันนี้ก็ FC ไต้หวันนะครับ FC ไต้หวันก็จองให้ติดจองไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะให้เปลี่ยนน็อตทอง แล้วก็ให้เปลี่ยนบางไม้นะครับ ให้เก็บงานนะครับ ก็ใช้คำว่าเก็บสภาพบางส่วนแล้วกัน ก็เดี๋ยวยังไงจะเร่งทำให้นะครับ เพราะว่าจริงๆก็มีคนพร้อมปิด อยากจะปิดแหละนะครับ ก็พร้อมปิดเลยแล้วก็แต่ว่าเผอิญว่าลูกค้าท่านนี้นะครับ ทักเข้ามาก่อนแล้วก็โอนมัดจำมาก่อน ก็ให้ไปแล้วก็เดี๋ยวมาไล่เก็บงานให้นะครับสำหรับ TZR คันนี้นะครับ มาเดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงแต่ละคันก่อนที่จะ ไปถึงมือลูกค้านะครับสำหรับ LS มาฟังเสียงกันเลยดีกว่า LS นี่เมื่อเช้านี้ก็ล้างคาบูให้ละนะครับ แต่ว่ารถไม่มีแบตเตอรี่นะครับรถแบตเตอรี่อ่อน สตาร์ทง่ายเลย วัดรอบใช้ได้ครับ แต่ เดี๋ยวเอารอบขึ้นนิดนึง เดี๋ยวเอารอบ เอารอบเครื่องยนต์ขึ้นนิดนึงนะครับ แล้วก็รถเครื่องมันเย็น มันก็จะสตาร์ท มันก็จะเดินเบาไม่ ต้องให้เครื่องมันร้อนๆครับ สำหรับ รถ LS เดี๋ยวผมเอารอบขึ้นก่อน โอเคประมาณนี้ 1,500 นี่ก็จะอยู่แล้วครับ หลักการง่ายๆถ้าสตาร์ทเดินเบาแล้วมันเดินเบาดับก็ลองปรับเอารอบขึ้นนะครับ อ่ะ KR มาฟังเสียง KR บ้าง KR คันนี้ก็ตอนนี้เช็ดเงาตาแตกแล้วครับ <laughs> โอ้ เสียงใสๆเลย KR เนี่ย คันเร่งเบามาก นี่ยังไม่ได้สตาร์ทมาก่อน เดี๋ยว TZ มันอยู่ข้างใน มาลองฟังเสียงเซอร์ตึกของผมดีกว่า <laughs> ต้องเรียกว่าของผมเพราะว่าเหมือนรถประจำตำแหน่งไปแล้ว <laughs> เสียงโหด เหมือนโกรธใครมา ไม่ธรรมดาจริงๆ ZX คันนี้ไม่ได้ขาย <laughs> FC เอามาจอดทิ้งไว้ว่าจะแอบเอาไปขี่เล่นอยู่ ZX6R นะครับ Big Bike Big Bike Big Bike รุ่นใหม่นะครับ ไม่ใช่รถเก่านะครับ มี FC ท่านหนึ่งถามว่าพี่ รถอายุเท่าไหร่ถึงจะเรียกว่ารถเก่าผมก็ ลืมนึกไปนะ <laughs> ก็ตอบไม่ถูกเหมือนกัน จริงๆ รถออกมาวันเดียวถ้าไม่ได้ล้างเขาเรียกว่ารถเก่าแล้ว ก็ไม่ใช่นะครับ รถเก่าก็คือรถ รุ่นรถแบบ10 ปี 20 ปีนั่นแหละ ผมว่านะ10 ปีก็ยังไม่เก่านะ ผมว่าน่าจะ 20 ปีขึ้นนะครับ ถึงจะเรียกว่ารถเก่า คำว่ารถเก่าคือด้วยอายุของตัวรถนะครับ ไม่ใช่ว่าสภาพรถนะครับ TZR เดี๋ยว มันอยู่ข้างในเดี๋ยวผมจะสตาร์ทได้ป่ะ อยากจะสตาร์ทให้ FC ได้ฟัง ให้ FC ได้ฟังเสียงก่อน อ๋อ ก็มีเปลี่ยนพักเท้าด้วยลืม FC ให้เปลี่ยนพักเท้าด้วย โอ้ เสียงโคตรใสเลย TZR คันนี้ เสียงใสปิ๊งเลยครับ แม่ก็เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ย อ๋อ จะบอกว่าไม่มีรถขายไม่ได้ ก็มีคันนี้เนี่ยที่ช่างกำลังล้างอยู่ NSRRW ครับ กำลังเก็บงานอยู่ นี่ RRW คันนี้ครับ ก็เดี๋ยวรอเก็บงานเสร็จนะครับ คือตอนนี้เครื่องจบแล้วยัง เครื่องจบแล้วก็เหลือมาไล่เก็บงาน อื่นๆนะครับ <laughs> ล้างก็ล้างแบบว่าแบบนี้เลย เดี๋ยวเครื่องเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวรอประกอบแล้วก็ไล่ใส่อะไหล่เติมอะไหล่นะครับ อันไหนที่พอจะเปลี่ยนได้เดี๋ยวผมเปลี่ยน คันนี้เป็นขายตามสภาพ ราคา RRW คันนี้เนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะอยู่สักประมาณ ประมาณ 32,000 33,000 ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือรถเก็บงานแล้วนะครับ ทำเครื่องให้แล้ว ก็ ตัวนี้นี่เอาไปคว้านใหม่ใช่ไหม คว้านตีปอกนะครับ แต๋วช่อง3นะครับ จากสำนักดังครับ ตัวเสื้อคว้านตีปอกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เปลี่ยนลูก ลูกก็เป็นลูกท่อมนะครับ ไซส์ standard เสื้อก็ตีปอกโดยสำนักแต๋วช่อง3นะครับ ก็ให้เครดิตแกนิดหน่อยเพราะว่ารถผมเวลาผมทำผมก็ไปทำแต่กับ ร้านแต๋วช่อง3นะครับ อยู่ตรงถนนเพชรเกษมนี้นะครับ ใครสนใจก็ไปใช้บริการได้อ่ะก็เอาเป็นว่าขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะครับ เดี๋ยวมีเซอร์คันข้างในลูกค้าเอามาให้ แก้ไขนะครับ เรื่องสตาร์ทยากนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับรถลูกค้าที่เอามาซ่อมผมก็จะรีวิวให้ชม ก็จะได้เห็น เห็น การทำงานเห็นทุกขั้นตอนนะครับ ก็จะได้สบายใจเนาะโอเค ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ